สวัสดีครับ มาอัปเดตคลิปอีกครั้งนะครับสำหรับตัว Bitcoin เป็นเด็กดีนะลูก เป็นเด็กดีนะลูก เดินตามรอยไปเลยจ้านะครับ ตีตรงไหนก็ไปตรงนั้นนะครับตามคลิปบ่อยหน่อยนะครับ ถ้าเกิดว่าถูกทาง แต่ถ้าเกิดผิดทางเนี่ยก็คือคลิปเดียววันวันเดียวคลิปเดียวครับผม โอเค ตอนนี้เดินตามรอยแล้วสิ่งที่ผมคาดคิดไว้นะครับ เอช หนึ่ง เขาจะไม่จำเป็นต้องถึงดินก็ได้นะครับ ไม่จำเป็นต้องถึงพื้นก็ได้นะครับ แล้วก็เส้นยกตัวสูงขึ้น แล้วต่อให้มันลงมาถึงพื้น แสดงว่าเขาก็ต้องถอยร่นลงมานิดหน่อยนะครับ และทีนี้มันถึงพื้น และทีนี้ยาวเลย แล้วทีนี้ไปรองรับกับ เอส สี่ โอ้โหครับ เอส สี่ จะถึงดินแล้วนะครับ เอส สี่ ถึงดิน และทุกอย่างถึงพื้นหมดเลยเนี่ย เอ็ม สามสิบ เรียบร้อยครับ ผ่าน สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์แน่นอนนะครับ แต่สิ่งที่ผมจะมาบอกคลิปนี้ว่าเนี่ย trend line ที่เราตีไว้เนี่ยมันมีความหมายนะครับ เพราะว่าถึงหลุดแล้วก็มันดึงขึ้นเนี่ยในโซนนี้ผมขออนุญาตเอาออกนะครับ โอเคเนี่ยผมออกนะ เดินตามรอยที่ผมตีไว้นะครับเนี่ยทุกเส้นที่ผมพูดไว้เนี่ยก็น่าจะเป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับผมเนี่ยนะครับเนี่ยเดี๋ยวก็ไปนะครับยึกยึกยักยักไปจนเนี่ยสี่หนึ่งหกเจ็ดร้อยเนี่ยสี่หนึ่งเจ็ดร้อยนะครับผมเนี่ยไปแล้วนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ยาวๆไปนะครับ ไปชนที่แนวต้านของ time frame เอ็ม ห้า นะครับนั่นหมายความว่า เอ็ม ห้า มันสูงอีกแล้ว เมื่อกี้มันต่ำอยู่ใช่ไหมครับเข้าตอนนี้มันต่ำอยู่ ตอนนี้มันสูงอีกแล้ว มันก็ต้องขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปนี้ปั๊บแล้วเดี๋ยวมันย่อลงมา แล้วก็ย่อลงมาบ้าง แล้วสุดท้ายก็ต่ำก็ยกยกไปเรื่อยๆ ยกฐานสูงไปเรื่อยๆนะครับ แต่ยังไงก็ถ้าเกิดหนึ่งชั่วโมงเนี่ยถึงดินแล้วก็ทุกตัวก็จะบินต่อนะครับ ก็ทำจุดสูงสุดมากกว่า สี่หมื่นสองพัน นะครับนั่นก็เป็นเทรนขาขึ้นเนี่ยง่ายมากครับผมนะ แต่ถ้าเกิด sideway เนี่ยมันค่อนข้างที่จะยากนะครับผม โอเคนะครับ นี่คือคลิปนี้คิดว่าคงมีประโยชน์นะครับ คลิปก่อนหน้านี้นะครับ ก็เดี๋ยวมันจะหลุดลุ่ยไปเลยนะครับ เอส สี่ ที่ผมบอกไว้นะครับ แท่งใหม่เกิดขึ้นนะครับ แท่งใหม่เกิดขึ้นนะครับ อีก สิบ นาที ยี่สิบ นาทีหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจว่าแท่งบ่ายบ่ายสามเนี่ย ตอนนี้บ่ายสองกว่าจะเป็นแท่งที่แบบเป็นสีแดงที่ผมคาดคิดไหม หรือว่าอาจจะเป็นสีเขียวหลุดบ่วงไปเลยเหมือนกับก้างปลาติดติดคอนะครับนะ มันจะหลุดไปเลยนะครับผมนะ แล้วก็จะบินไปเลยนะครับ จบนะครับ สี่หมื่นสองพัน ดอลลาร์ วันนี้ออดีไว้ก่อนแล้วครับ จะไม่พูดมากแล้วนะครับผม ไปก่อนแล้วนะครับ ยังไงก็ลุ้นกันต่อนะครับ ยาวๆนะครับ จังซี่ เนี่ยจังซี่เกิด price action ตรงนี้นะครับผมนะ แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับผม เป็นแบบนี้ครับเดาทุกวันเลยครับผมนะ แบบนี้step แรก สี่หมื่นสามพันหกร้อย นะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วนะครับผมแรระวัง สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ไว้นะครับ ฝากไว้ให้คิดไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ